สวัสดีนะจ๊ะทุกคนกลับมาพบกับหนิงอีกแล้วนะจ๊ะอ่าเรามาแฉมานินทาอ่าดีกว่าเนาะเออวันนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะที่เรามาพูดถึงเรื่องผู้ชายตุรกีไม่ค่อยอาบน้ำกันนะจ๊ะทุกคนอ่า อันนี้มันคือเรื่องจริงนะทุกคนจ๋าผู้ชายตุรกีไม่ค่อยอาบน้ำจ้ะมันคือเรื่องจริงอ่าคนสะอาดก็มีนะจ๊ะทุกคนจ๋าเออเออมีคนมี พี่เขาคอมเมนต์สองคนเนาะโอ้โหคอมเมนต์เยอะมากเลยทุกคนจ๋ามีคนดูเยอะมากในคลิปหนูอะเออแต่หนูไม่เป็นไรหนูหนูสู้ตายเออหนูก็ชอบ <laughs> หนูก็ชอบเมาเหมือนกันเนาะเออผู้ชายตุรกีหล่อมากนะคะทุกคนจ๋าเดินมาสิบเนี่ยหล่อแปดเก้าเลยค่ะเกือบหล่อหมดอ่ะทุกคนอ่าดูสะอาดสะอ้านเนาะเพราะว่าเขาเป็นลูกผสมอะเนาะเออตาสีฟ้าผมสีทองอะไรแบบเนี้ยหล่อเขาหนวดเขานี่หืมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลยเบจะเว้ยถ้าได้เจอนี่หืมอย่าเลยเชียวเออแต่อย่าให้มันยกจักรแลนะทุกคนเออบางคนก็หอมหอมน้ำหอมนี่หอมฟุ้งเลยนะทุกคนจ๋าหอมน้ำหอมนี่หอมฟุ้งเลยเออแต่ขี้ตะแลมันหืม ที่เนี่ยขายโรลออนนะขายไม่ดีเลยทุกคนจ๋า เพราะที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมใช้โรลออนกันนะ <laughs> โคโลนนะแหมเออโรลออนใช่ไหมเขาเรียกโรลออนใช่ไหมเออโคโลนนะแหมเออเขาไม่นิยมใช้กันสักเท่าไหร่เนาะเอออ่าส่วนมากเขาจะเป็นฉีดน้ำหอมเอาแล้วทีนี้ทุกคนคิดดูนะเขากินพวกเครื่องเทศเยอะใช่ไหมอ่าพวกอ่าหอมหัวใหญ่อะไรพวกเนี้ยมันยิ่งทำให้เขาแบบมีกลิ่นตัวเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออ ถ้ารักกันใหม่ๆอ่ะอะไรก็ยอมได้แหละเออหนูเชหนูคิดว่าแบบนั้นนะอ่ะอ่าพอกันรักกันใหม่ๆอะไรก็ยอมยอมได้หมดแหละถึงจะหอมถึงจะปากเหม็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยเออเออมันก็ทำใจได้แต่พอนานไปสิเออคุณคิดว่าคุณจะยอมรับได้ไหมล่ะเออใช่ไหมล่ะเออเพราะเขาไม่ค่อยอาบน้ำกันทุกคนจ๋าเออฟันก็ไม่ค่อยแปรงเนาะทุกคนไอ้คำว่าพี่คนนั้นเขาบอกว่าอ่า อาบน้ำบ่อยๆนี่คือวันหนึ่งกี่ครั้งคือเขาไม่อาบเลยค่ะทุกคนค่ะอ่านะคะคุณพี่เออหนูว่าหนูไม่เข้าใจคำถามพี่ไงหนูก็เลยตอบพี่ไม่ไม่ได้หนูก็เลยถามย้อนพี่ไปแบบนั้น มันคือเรื่องจริงค่ะเขาไม่ค่อยอาบน้ำอ่า สามวันสี่วันบางคนอาทิตย์หนึ่งก็มีค่ะอ่าเขาไม่อาบน้ำกันเนาะยิ่งเป็นหน้าหนาวเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเออเหม็นมันก็เหม็นอย่างนั้นแหละเออเขาไม่ได้มาสนใจเด้อคือ หน้าหนาวก็พอยอมรับได้นะคือมันก็ยังพอทนอ่ะเออแต่หน้าร้อนอ่ะมันทั้งอับมันทั้งร้อนทั้งเหม็นใช่ไหมเออรถบงรถบัสจะได้ไปขึ้นใช่ไหมจะได้เผลอขึ้นใช่ไหมแค่เดินสวนกันนี่ก็คือไปหมดแล้วว่าเออกลิ่นนี่ลอยมา หอมลันจวนชวนกินให้ฝัน อะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคนค่ะคือแบบว่าโอ้โหสุดๆอ่าผู้ชายตุรกีอ่ะแต่แม่งหล่ออ่ะเออมึงหล่อจริงจะหล่ออะไรขนาดนั้นเออเพราะเขาเป็นลูกผสมเนาะอ่าผู้ชายที่นี่ก็จะมีทั้งเคิร์ดใช่ไหม เออเคิร์ดตุรกี ลูกผสมอะไรพวกเนี้ย อ่าผสมมันก็ผสมอยู่แล้วแหละพูดถึงอะเออจริงๆอ่ะเออต้องมันก็แยกแยะได้นะทุกคนเออแต่ก่อนหนูก็ดูไม่ดูไม่ออกว่าเออเขาเป็นเคิร์ดหรือว่าเป็นตุรกีเนาะอ่าแต่ว่าหนูมาอยู่นี่หนูก็แยกแยะออกว่าเออเขาเป็นยังไงกันอะไรแบบเนี้ยหนูก็แยกแยะออกได้ว่าเออเคิร์ดเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย เออทุกคนคะใครที่ที่จะมาถามหนูเรื่องอ่าที่เป็นเรื่องที่มีสาระน่ะ ไม่ต้องมาถามหนูนะทุกคนจ๋าหนูบอกไว้ตรงนี้เลยคือถ้าอะไรที่เป็นเรื่องที่มีสาระหนูไม่ค่อยรู้อันไหนที่เป็นเรื่องไร้สาระเรื่องผู้ชายอะเออถามหนูได้ <laughs> เรื่องที่มีสาระหนูหมายถึงว่าเรื่องเอกสารในการแต่งงานอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหนูตอบได้หนูจะตอบนะทุกคนเนาะเออเรื่องเอกสารในการแต่งงานอ่าอะไรพวกเนี้ย อ่าอันนั้นน่ะหนูพอตอบได้อยู่ อ่าแต่ถ้าเป็นลึกกว่านั้นอะไรแบบเนี้ยหนูว่าตอบไม่ได้นะต้องไปหาพี่กูรูคนอื่นนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่าถ้าถามหนูเรื่องผู้ชายอะไรแบบเนี้ยถามหนูได้หนูรู้ <laughs> หนูจะสารแนไปในเรื่องแบบนั้นมากกว่าเนาะเอออ่าเรื่องผู้ชายหล่อแล้วแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออคือหนูจะ คือหนูจะใฝ่แบบนั้นมากกว่าเออหนูชอบแบบนั้นไงมันเป็นความชอบของหนูเองนะแต่หนูก็ไม่ได้เคี้ยวแบบนั้นนะเออทุกคนมันเป็นความชอบของหนูเองคือหนูว่าอ่าอยู่เมืองไทยหนูขี้เหร่ใช่ไหมหนูก็พอมาเห็นคนหล่อมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะของผู้หญิงเออที่แบบว่าเออมาเจอคนหล่ออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเหมือน ขี้เหร่เมืองไทยแต่ไฉไลที่เมืองนอกอะไรประมาณนี้นะทุกคนเข้าใจว่าอ่ามันมันมันเป็นความชอบของหนูเองนะเออแต่หนูก็ไม่ได้วิ่งเข้าหาเขานะทุกคนเออเออมันเป็นความชอบเฉยๆที่เห็นเขาหล่อเขาขาว จมูกโด่งตาโตตาสีฟ้าขนตางอนๆอะไรแบบเนี้ย เออปากชมพูอะไรแบบเนี้ยเออมันทำให้เรารู้สึกแบบ เออ ทำไมกูเกิดเร็วจังอะไรประมาณนี้เนาะเออทุกคนเข้าใจนะเออแต่ ผู้แต่ผู้ชายตุรกีดีๆก็มีนะผู้ชายเคิร์ดดีๆก็มีนะทุกคนอ่าเพราะว่าเคยเห็นมีประเด็นเขาพูดกันเรื่องผู้ชายเคิร์ดกับผู้ชายตุรกีอะไรแบบเนี้ยเคิร์ดไม่ดีอะไรอย่างนี้ดีก็มีค่ะแต่ว่าเขาอาจจะรุนแรงเป็นบางส่วนเนาะพวกที่เขายัง อ่าเคร่งครัดในศาสนาอะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะแบบรุนแรงนิดนึงคือประวัติเขามาแบบนั้นไงอ่าประวัติเขามาแบบว่า เคร่งครัดทางศาสนาแบบหัวรุนแรงอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้อ่าเขาดูมาไม่ดีอะไรแบบนี้เนาะเออทุกคนอ่า รอบหน้าเอาเรื่องจบผู้ชายนะถ้าเกิดไม่มีใครถามก็จะไม่มีต่อ อี พี ต่อไปแล้วนะทุกคนจ๋าแต่ถ้ามีถามก็จะมีต่อ อี พี ต่อไปค่ะทุกคนอ่าแต่ถ้าก็อย่างที่หนูบอกนะอย่ามาถามหนูเรื่องที่เป็นสาระแต่ถ้าเรื่องไร้สาระมาถามหนูได้ เออแล้วก็เรื่องเอกสารการแต่งงานเรื่องอะไรแบบเนี้ยเออหนูก็พอตอบได้เพราะหนูผ่านมาแล้วเนาะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าลึกซึ้งมากกว่านั้นน่ะ หนูตอบไม่ได้ไอ้เรื่องวีซงวีซ่าอะไรเงี้ยก็พอตอบได้เออนะคะทุกคนจ๋าแต่ถ้าเรื่องมากไปกว่านั้นหนูก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เออหนูลืมเออสมองหนูไม่ดีหนูลืมแต่ถ้านั้นหนูก็จะไปหาคำตอบมาให้นะจ๊ะทุกคนอ่าไปต่อ อี พี หน้าค่ะหนูจะพาไปพูดถึงเรื่อง จะพาไปนินทาแม่ผัวค่ะ อ่า แล้วก็เรื่องผู้หญิงตุรกีที่นี่ มาฟังค่ะ สุดยอดเด็ดกว่านี้ค่ะ เออ อย่าได้เชื่อคำผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนที่พูดกับเราแบบ อย่างงู้นอย่างนี้ มาต่อ อี พี หน้าค่ะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หนูด้วยนะ อ่า ถามหนูได้นะคะ เรื่องไร้สาระ แต่เรื่องที่มีสาระไม่ต้องมาถามค่ะ ขอบาย วันนี้ก็แค่นี้นะคะอ้อ อ่า สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน ขอให้คุณแม่ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ทำอะไรก็ขอให้ค้าขายร่ำรวย อ่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงอันดับหนึ่งเลยนะจ๊ะ อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อไหร่ ค้าขายดีแน่นอนจ้ะทุกคนจ๋า ยังไงก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย